โอ้ย ไซส์สวยๆมาอีกตัวแล้วครับ โอ้ นึกว่าได้น้อยครับที่ไหนได้เยอะเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมาย บ่อแถว อาคารอเนกประสงค์ บางซื่อ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหมายกันครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด5คันครับ แถวนี้น่าจะเป็นบ้านพักของไอ สถานีรถไฟบางซื่อครับ ตรงนี้ก็เป็นทางด่วนครับ เป็นบ่อค่อนข้างจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันยาวไป สองข้าง วันนี้ก็มากับน้องครับ ฝั่งนู้นก็ ลงได้ครับฝั่งนู้น น่าจะเป็นน้าพม่าตี ตะกร้อตะข่าย สำหรับหมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกครับพอดีน้องเขามา ก่อนหน้าแล้วครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่า จะได้ปลานิลไซส์สวยๆให้นานาได้รับชมหรือเปล่า หมายก็ ร่มรื่นครับมีต้นไม้รถก็สามารถจอดได้หลายคันอยู่ครับ สำหรับเหยื่อวันนี้ครับเหยื่อก็เหมือนเดิมครับเป็น สูตรลำโบม สำหรับตะกร้อเราก็เหมือนเดิมครับเป็นตะกร้อ2เซน ตะกร้อ2เซนครับเบ็ดจินุ 0.8 ตอนนี้ก็เวลา 7:55 แล้วครับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่26 สิงหาครับ67เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ลงครบทั้งหมด5คันแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับ คันนี้เหมือนสายยันหย่อนครับ มีอาการนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไร โน้มๆครับ คันนั้นก็โน้มๆครับ น่าจะเป็น นิลไซส์เล็กหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นมาให้น้าๆดูครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไซส์ทอดครับ ไซส์ก็ถือว่าพอได้ครับ อีกแต้มแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ คันดำครับโยกโยกแล้วครับ โอ้ กดปลายครับกดปลายสายหย่อนหย่อน พอกดแล้วก็สายหย่อนครับ คันนั้นก็สายหย่อนครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้นาๆดูครับ ดึงนุบนุบนุบครับ 3 คันติดเลยครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ ใสสีสวยครับมาอีกแล้ว โอ้ย ตัวนี้ตีลงไปฮุบเหยื่อเลยครับ โอ้ ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับเมื่อกี้ ใสก็ถือว่าโอเคเลยครับ ขันซ้ายครับเพิ่งตีลงไปดึงอีกแล้ว โอ้เพิ่งตีลงไปเองครับคันนี้ ใสก็อ้วนๆครับ เพิ่งตีลงไปครับกินคันโน้มเลย หลุดพอดี โอ้โห หลุดพอดีครับ ใสสวยครับใสนี้ โอ้ ดึงโน้มเลยครับหลุดพอดี คันขวาสุดครับมีอาการอีกแล้ว พันกันครับหลุดไปเลย โอ้โห ใส่สวยๆมาอีกตัวแล้วครับ หลุดพอดีครับ โอ้โห แต่ละตัวครับสวยๆอย่างนั้นเลย ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วครับ ฟ้าฝนก็ครึ้มๆครับ ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ท่านนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนั่งถึงสักบ่ายสองบ่ายสามครับก็ เตรียมตัวอุปกรณ์กลับ เพราะว่ากว่าจะถึงบ้านรถติดครับเส้นนี้ ปลาก็ถือว่าตอบสนองดีครับไซส์ก็มีเล็กใหญ่ปะปน ไซส์ครึ่งโลก็มีครับ ไซส์3ตัวโล2ตัวโล ไม้ติดเลยครับ คันหนึ่งครับโอ้ดึบดึบดึบเลยครับปลายโยกโยกครับโอ้ยกดโน้มเลยครับ <laughs> อันนี้กำลังดีเลยครับ หลุดไปตัวครับ อ้าวปลาตัวนั้นลงไปน้ำแล้วครับ เมื่อกี้นึกว่ามันค้างอยู่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เดี๋ยวหมดชุดนี้ก็ทยอยไล่เก็บแล้วครับ เหยื่อก็หมดแล้วครับที่ผสมไว้ ตอนนี้ก็ บ่ายโมง 19 นาทีครับหมดชุดนี้ตัวไหนขึ้นมาก็ทยอยเก็บเลยครับ ฟ้าฝนก็ครึ้มๆครับ ใสอ้วนครับ อ้วนครับ2 คันติดเลย เดี๋ยวคันไหนขึ้นก็ทยอยเก็บเลยครับตอนนี้ก็บ่าย 2ละ ตีลงไปเมื่อกี้เองครับตัวเนี้ยตัวอย่างอ้วนเลยครับ ไอ้คันซ้ายมือ ดึงขึ้นมาแล้วครับเหยื่อมันหมดแต่ยังไม่เอาคันเบ็ดขึ้น เหลือคันเดียวครับคันกลาง มาดูครับว่าคันกลาง จะได้ตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงน่าจะ20 นาทีแล้วมั้ง ปลาก็ถือว่าตอบสนองดีครับถือว่ากินใช้ได้ เพื่อนนักตกปลาก็ยัง มีเรื่อยๆครับตรงนั้นก็มอเตอร์ไซค์ก็ มาใหม่แต่นั่งฝั่งนู้นครับนั่งฝั่งที่มีตอไม้ ตรงนี้ก็มีนาๆอยู่ ก็ถือว่ามาเช็คหมายครับมาหมายนี้ก็มาครั้งแรก ปลาก็ไซส์อ้วนดีครับไซส์ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่ามา test ครับ test เหยื่อด้วย แล้วก็ มาเช็คขนาดไซส์ปลาด้วย มาลงก็ น่าจะเกือบ8 โมงครับเมื่อเช้า ตอนนี้ก็บ่าย 2ก็ใช้เวลา ก็น่าจะตีครึ่งวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการ โอ้ นึกว่าได้น้อยครับที่ไหนได้เยอะเลย เดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบนครับ โอ้ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ ไซส์ครับขนาดไซส์ แต่ละตัวก็ถือว่าโอเคครับไซส์แต่ละตัว เหลืออีกกระชังหนึ่งครับของน้อง <laughs> อันนี้ของน้องครับมาด้วยกัน เหยื่อตัวเดียวกันเหยื่อวันนี้ โอ้ <laughs> โอ้ โห เท่าๆกันเลยครับไซส์แต่ละตัวก็ ไซส์สวยๆครับแต่ละตัว ไซส์ใหญ่ ปลาอ้วนดีครับไซส์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ